สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์
เตือนตัวเอง
เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดเศร้า หลังคุณหมอกิตไทยหมอหนุ่มวัย 29 ปี เจ้าของเพจ สู้ดีวะ เดินทางจากโลกใบนี้ไปสู่โลกใบใหม่แล้ว หลังป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย รักษาตัวมา1 ปี สุดท้ายพ่ายแพ้ต้านไม่ไหว จากลาครอบครัวและภรรยา กับคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ทางด้านคุณพ่อโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าว ลูกชายหมดลมหายใจสุดท้าย พร้อมอวยพรขอให้เดินทางปลอดภัย ชาวโซเชียลร่วมอาลัยล้นหลาม ล่าสุดทางด้านของนักแสดงและพิธีกรสาวอย่างแอฟทักษอร ได้มาเล่าข่าวนี้ในรายการ แชร์ข่าวสาวสตรอง เช้านี้ถึงข้อคิดและการใช้ชีวิต เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณหมอได้ฝากไว้ทำเอาเจ้าตัวรู้สึกสะเทือนใจ ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ก่อนจะฮึบบอกกับผู้ชมรายการว่า เตือนตัวเองแล้วก็เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีประโยชน์ได้ขนาดนี้ คือช่วงสุดท้ายในชีวิต เรายังสร้างประโยชน์ให้คนอื่น และทางด้าน IG Poly Plus จัดให้ก็ได้เผยคลิปช่วงที่แอฟทักษอรอ่านข่าวคุณหมอกิตไทยด้วยระบุว่า ร้องให้ตามแม่แอฟเลย ขอบคุณสำหรับข้อคิดการใช้ชีวิต เรื่องไร้สาระช่างหัวมันเถอะครับ ขอให้หมอกิตไทย เดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่อย่างสวยงามค่ะ อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกิตไทยด้วยนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ